สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ชาร์ตมีร้านพิซซ่าอร่อยๆมารีวิวให้ทุกคน ได้ไปลองชิมกันดูนะครับ นั่นก็คือร้านพิซซ่า ชายทุ่งครับ สองแปดเก้า พิซซ่าชายทุ่ง พิกัดบ้านปราสาททนง อยู่ใกล้วัดสว่างอารมณ์ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ร้านพิซซ่าชายทุ่ง แต่พิเศษคลิปนี้ครับพี่ชาร์ตจะบุก ขออนุญาตบุกถึงในครัวครับ ไปลองทำหน้าพิซซ่าเอาเองนะครับ ร้านนี้ก็คือเจ้าของร้านก็คือคุณลินซี่นะครับ อ่า เขาเป็นเจ้าของสูตรเลย พิเศษ สูตรพิซซ่าชายทุ่งของเรานี่ก็คือแป้งเป็นแป้งโฮมเมด ทำสดใหม่ทุกวันครับ อ่า แล้วก็ เป็นจุดเด่นก็คือแป้งนี่จะนุ่ม ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็น อ่า ก็ยังนุ่ม อร่อย อ่ะ ตอนนี้เราไป แต่งหน้าพิซซ่ากันก่อนครับ เราพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผม พอแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จแล้วเราก็เข้าเอาไปใส่ในเครื่องอบกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็รอ
เราต้องวอร์มเตาก่อนนะ
รอชิมพิซซ่ากันครับ
เนี่ยป้าเดินมาตรงนี้เนี่ยเดินมา เป็น
บรรยากาศดีครับ บรรยากาศชายทุ่งจริงๆ ตอนนี้เรารอพิซซ่าอยู่นะก็ความจริงเรารอพิซซ่าอยู่ ร้านพิซซ่าชายทุ่งอยู่ที่บ้านปราสาททนงครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดสว่างอารมณ์ โอเคถูกแล้วนะครับ พิซซ่าชายทุ่ง อะไรที่สองแปดเก้าโอเคบ้านเลขที่สองแปดเก้า พิซซ่าชายทุ่งครับ
ผู้บริหารคือ
คุณลินครับ น้องลิน
ลินซี่
ลินซี่
<laughs>
มีชื่อภาษาอังกฤษด้วย อ่ะตอนนี้พิซซ่าเรากำลังเริ่มหอมแล้วเราเราไปกินพิซซ่ากันครับไป เริ่มหอมละเริ่มหอมละ
เห็นก็ได้
นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้ว เสร็จแล้ว
โรยออริกาโน่ก่อน
อ่า
ว่าไม่
อุปกรณ์ตัดของเราก็สุดแสนจะไฮเทคนะครับ ไม่เหมือนกับพิซซ่าร้านไหนครับ สุดยอดเลย
ลินแกก็จะรั่วๆหน่อยนะอย่าไป
อ่า
หืมเราอย่างนี้แหละตัดเลยชับชับชับเลย
เราแบบนี้มันตัดได้ดีกว่านะครับไอ้ที่กลมๆมันตัดไม่ตรงนะเนี่ย
เทคนิคการเอาลงมืออาชีพ
อ่าโอ้โหแบบนี้ได้แล้วครับมาแล้วครับ
ไปนั่ง
พิซซ่าชายทุ่งครับ หน้ารวมชายทุ่ง โอเคสองแปดเก้าชายทุ่งครับอ่ะเราจะกินแบบยังไม่มีซอสกันก่อนนะ เราร้อนๆอยู่ แถวซิว่าเฮียดิ
โอ้โหชีสยืด
อือหือ อร่อยอ่ะ
ๆต้องใส่ซอสไหม
ไม่ต้องใส่ซอสก็อร่อย
นี่
ก็อร่อยแล้วแป้งแป้งนุ่มอ่ะ
เออเพราะว่ามันเป็นแป้งทำสด
อืม
แป้ง homemade
พิซซ่าชายทุ่งครับนี่ต้นฉบับของพิซซ่าชายทุ่งของเรา บ้านปราสาททนงอ่า อยู่ใกล้วัดอ่าสว่างอารมณ์ครับผมพิซซ่าชายทุ่ง
สว่างอ่ะ
อร่อยครับ แล้วเมื่อกี้เรามาใส่ไม่ใส่ซอสนะเราอร่อยแล้ว อันนี้ชิ้นที่สอง โอ้เต็มปาก พี่ชายจะกินแบบใส่ซอสดูครับ อ่ะ เยิ้มใครอยากเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะ
ออริกาโน่ใช่ไหม
อืม โอ้ลมพัดปิวครับนี่คือพิซซ่าชายทุ่งครับเสน่ห์ของเราก็คือใบออริกาโน่เราจะปิวแหว่งๆออกไป
พอแล้ว ป๋าพอแล้วลินใส่เยอะแล้ว
<laughs> แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินผ่านนะครับ
หนูจะได้กินง่ายไหม
<laughs> เครื่องบินที่ขนฟางข้าวไปด้วย
อีแตนอะ
<laughs> อืมอร่อย อร่อยนะ แต่ว่า พี่พี่ชาร์จว่าไม่ใส่ซอสก็อร่อยแล้ว
ใช่เพราะ
กินไม่ใส่ซอสก็ได้
เพราะว่าเขาเป๊ะแล้ว
โอเค โอเคครับ ไปครับ ขออนุญาตกินต่อครับ อืม